น้อยไปมื้อนี้ก็ไปผู้เดียวทุกคนเอ้ย มีนาบีบ เอานาบีบไปนำ ปึบ ว้าว ใหญ่ดีนะ เยี่ยมเยี่ยมนะพี่น้อง ว้าว มาเถงแล้วทุกคน ป้อ หมานจะจืดเนาะ เออ ลองเบิ่ง ว้าว
สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำตอนมืด หากะมาแต่เฮ็ดโหทุกคนเอ้ย เฮ็ดโหอยู่ฟากนั้นละ มาฮอดกัดแม่น้อยกำลังเฮ็ดกินอยู่ สิหมกปลา หมกปลาค่อเยอ
เหนียวมาเลย
หมอดินกำลังล่นโต่ง หมกเสื้อบ่ตรงกุ้ย ปลาแม่น้อยคู่แล้วล่ะ นี่ อันนี้จะเป็นกุ้งทะเลทุกคน เอามาแต่ไทยพุ้นได้นี่นะ แม่เฒ่าเอามาเฮ้อ น้าบ่าวฝากเฮ้อแม่เฒ่า แล้วก็แม่เฒ่าเอามาเฮ้อเฮาโต ปันเอ้ยปันน้อง หลายโตอยู่ แล้ว ฝนตกแล้ว ถ้าจะปิ้งอ่ะทุกคนเลย ปิ้งใส่ปลาค่อใหญ่ กุ้งเฮา เฮาแช่น้ำเกลือไว้ 10 นาที เอามาปิ้งมันนี้
อย่าไปจับปิ้งสดๆ อยู่กลางทะเล
อย่าว่าไปจับกุ้งอยู่ทะเล ทะเลก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ประเทศเรามันไม่มีไง
ปิ้งกุ้งบ่เชื่อเกลือ ปิ้งกุ้งบ่ทาเกลือ
กุ้งมันเพื่อทาเกลือ มันเค็มนะ
เอาเกลือมาทาก็ได้
ทาก็ได้ ปิ้งกุ้งเพื่อทาเกลือนะ
ก็บ่เห็นเขาทาเนาะ
มันก็เค็ม
มาดังตึงหือตึงหือ เป็นตาแห้งแท้
กันกบ กันกบ กูกับมันยืดมันกลางกับเขาคุบอยู่เด้อ คันกลางกบแต่มันเยอะนี่หลายๆ คันตอนยังน้อยเฉย เนื้อของ ตอนยังน้อยจากเป็นหน้านะ
สิ่งที่
ตกโก้มันหดเงินน่ะหน่อย กระซ่าป่านะ จะคือเยอะคูเชียวน่ะ นี่ก็ท่านนี่ นี่ก็ท่านนี่
มื้อนี้บ่ได้ซื้อได้งด มื้อนี้ซื้อหาก่อนแล้วบ่ถืก ตำข้าวมือซื้อหมก สุกแล้ว สุกแล้ว ตำแจ่วส้มแจ่วหวานจ้ำกุ้ง ຮຽບຮ້ອຍ. ໝົກປາຄໍ່ ໝົກປາຄໍ່ເຊີເຊັດຮ້ອນ. ໂຕດຽວໄດ໋ນີ້ນະທຸກຄົນ ປາຄໍ່ເຍີ. ປ້າ ຝົນມາແລ້ວ ຝົນມາແລ້ວ. ເຮົາແຮ່ງຈະເຮີຕົກທຸກຄົນ. ເຮົາຈະປູກມະພ້າວແລ້ວເຮີຝົນຕົກ ມະພ້າວຈັ່ງຊຸ່ມ. ມາເດີທຸກຄົນ ກິນປີ້ງກຸ້ງນຳກັນ. ຜູ້ລະໂຕ ກຸ້ງ 10 ໂຕ. ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອ ບ່າວລິງກັບສາວຕຸລານະ?
ໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ.
ບ່າວລິງເດ?
ບໍ່ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອ.
ບ່າວລິງບໍ່ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອ. ຄັ້ງແລກ. ເຮົາລະໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວທຸກຄົນ ຕອນໄປເຊໂປນຫັ້ນແຫຼະ ກິນຢູ່ເຊໂປນ. ສາວຊື້ມາ ຊື້ມາສູ່ກິນກັບປາໝຶກນີ້. ແກະເດີ ແກະແລ້ວກໍເອົາໄສ້ມັນອອກ. ເປັນບໍ່? ເປັນບໍ່?
ມາແລ້ວຄ່ະ.
ແຊບບໍ່ຕຸລາ?
ແຊບ ແຊບ ເດີທຸກຄົນ. ກຸ້ງທະເລນຳກັນ.
ອາຫານທະເລ.
ກິນບໍ່ຂ້າວ? ຊີມເບິ່ງດູ. ເຜັດ. ອັນນີ້ມາຄິດ ເອົາມາແຕ່ພາຍ ແຕ່ໄຮ່ ຍ່າງໄວ້. ນີ້ ແມ່ນ້ອຍໜຶ່ງລະໝົກປາກະ ອາຍລະ. ແມ່ນ້ອຍຍ່າງເດ້ ປາໂຕເຍີເຕີບ ຍ່າງເດ້ ໜຶ້ງເດ້. ພໍ່ນ້ອຍກັບບ່າວລິງນະໄປການລະ ຫາຍັງບໍ່ທັນໄປ ຝົນເອີ້ນໄດ້ກ່ອນ ຝົນແຮງ ບໍ່ໂທລະສັບຊິເປະຝົນອີກ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄວ້າເບິ່ງດູ ເລື່ອງແມ່ນ້ອຍຄວ້າກ່ອນ.
ສຸກບໍ່? ຄວ້າບໍ່ກ່ອນ.
ສຸກໂລດ ຕາຫຶງເລີຍ ວ້າວ ນີ້ຫອມຊອຍໆ ເສື້ອຜັກໂບຫອມໆ ດູຊິຄື
ຫອມເດ້ເນາະ.
ແຊບ.
ມາເບິ່ງດູໂບງໜ້ອຍລະ. ສາວຕຸລາໄດ້ມາລາຕະການນະ.
ຍັງ ຕຸລາໄປກັບບ່າວລິງ.
ພໍບໍ່? ກິນເຂົ້າຢູ່ລົງ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍໄປການ ຕອນກິນເຂົ້າແລ້ວນ້ອຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ. ຕອນນີ້ກໍຝົນເຊົາຕົກລະ ຫາເລາະການເບິ່ງເຂດນາທຸກຄົນ. ເຮົາກໍຊິຢາມເບິ່ງຈິບກ່ອນ. ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີໄດ໋ກີ້ນີ້ນະ. ຢາມຈິບຢູ່ນີ້.
ຈິບເບົາແຂນ. ໂອ້ ປາມັນເຕັມຢູ່ລົງຫັ້ນນະ ຫຼຸດໆຢູ່ ປາເຂັງນະນະ. ນີ້ ໜ້າຊູຈະລູຈະໂລຢູ່ນະ ປາມັນຢູ່ລົງຫັ້ນນະ ນະ ປາຊິວກະ ເຊວໆຢູ່ ເບິ່ງດູ ໝານຈະບໍ່ຈິບນີ້. ໂອ້ ໝານຢູ່ໄດ໋ ນ້ຳຊັດບໍ່ແຫ້ງເນາະ ນະ ຂຶ້ນມາລະ ກະປູກະ. ໂອ້ ໝານແທ້ນີ້ເຊີ ໝານ ໝານພີ່ນ້ອງນະ ຫຼາຍເຕີບ. ປາຊິວ ອ້າວ ປິດໆ ເອາະແຫຍງຫາດເນາະ. ກະປູກະກິນຫັ້ນນະ. ເອົາກ່ອນ ຂອງໃຫຍ່ <laughs> ເອົາຂອງໃຫຍ່ອີ່ພໍ່ມາ. ວ້າວ ໝານຢູ່ ໝານຢູ່ ໜ້າກຳລັງຫຼຸມລົງຢູ່ປາຊິວນະ. ໄປແລ້ວກະປູ ໝານຢູ່ ພໍໄດ້ໝົກ ປາຊິວ ຂີ້ເຫຍື້ອນີ້ຊິເນາະ. งูມາງຢູ່ ເອົາກໍໄວ້ຕຳໃສ່ມະຂາມນ້ອຍນະ ໂຕນີ້ກະ ໂອ້ ກະປູກ້າມໂຄ້ງນັ້ນນີ້ ນັ້ນໂຕນັ້ນ. ນ່າ ໂຕນັ້ນໄປເດ້. ມັນຍັງອອກຕະກະຕ່າເຮົາ ນີ້ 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 ດຽວເຮົາເອົາປາມາສົ່ງໄວ້ໃຫ້ແມ່ລະນ້ອຍໂຄໄວ້ກ່ອນ ຈະໄປກ້ານຕໍ່ ປາເມືອໄວ້ກ່ອນບັດນີ້. ໂອ້ ເບົາດິງກະມືລະ ເລາະມືລະ ນ້ອຍໄປ ມື້ນີ້ກໍໄປຜູ້ດຽວທຸກຄົນເອີຍ. ມີນາບີບ ເອົານາບີບໄປນຳ ຫາເຫັນປາແລ້ວກະຈ້ອງແດ່ ປະກັນໄວ້ຢ້ານຝົນຕົກ. ເບົາດິນກະເມີລະ ກະສາວຕຸລາ ພໍນ້ອຍໜ້າຈະນອນໜ້າພຸ້ນລະ.
ปลา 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 โอ้ กูเข้าเฟื่อนล้นนะ ตัวตอดไป มันกรุบกรุบกรุบนะทุกคน เกือบโบกนะ ปลาจะตื่น นี่ปลาค้อทุกคน ตอนยิง Larnoy บ่ได้ถ่าย บ่มีผู้จับโทรศัพท์คือ นี่ มานไปตัวที่สอง หากะมานปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งกับปลาค้อตัวที่สองตัวนี้ อู้ ยิงบ่ได้ถืกซ้ำทุกคน เฮาว่างนะ ยิงบ่ได้ถืกตัวปลาซ้ำ ดีที่มันบ่หลุดไปเนาะ เฮาว่าง ลูกนะบีบบ่ลิงอยู่นี่ นะบีบมัน ลูกนะบีบอา มานไปปลาค้อตัวหนึ่งละ เฮาอยู่ทุกคน คิดว่าบ่ได้เฮา จองเฮาก็เหน็บใส่แอวนี่ มือก็จักจะถือเลือดยาทุกคนเอ้ย นี่ ลักเด้เขียดนากะ เลาะก้านเขียดนาตามเดิ่นบัดนี้ เขียดนาน้อย ถ้าก้านผมฝนตกรินจากๆ นะบ่ลักเลยเขียดนานะ โอ้ มันก็เห็นแล้ว เขียดนานี่กะ ไปแล้วพู้น เห็น ลักเท่าใด เขียดนาจ้ะ เขียดนาสองตัวอยู่คือกัน ได้แล้ว ได้แล้ว จะชื่อตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งอยู่แถวนี้แหละ เฮแล้วทุกคน ไปแล้ว เอาตัวนั้นตัวนี้เฮ แถวนี้เลยตัวนั้นมาเห็น เฮอีหลี ไปแล้ว ไปเลยนี่ตัวใหญ่ ไปแล้ว บางตัวกะลัก บางตัวกะซึ่งให้จับ ตัวนี้กะ ปรากฏว่าหลายตัวนี้นอกเขตกะฮ้องแงวๆ อยู่ทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว เขียดนาใหญ่ ปึ๊บ ว้าว ใหญ่ดีแล้วนะ เยี่ยมเยี่ยมนะพี่น้อง พู้นน่ะ เสียงตาตัวนั้นก็จะเห็นอีกแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็เยอะเลย ว้าว เขียดนาใหญ่อีกแล้ว ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด ปึ๊บ ตอนนี้ Larnoy เลาะออกมาฮอดเดิ่นนาละ นาเฮาแล้ว บ่เห็นพ่อน้อยก็ทันได้มาแต่นาตัวนั้น จะว่าน่าจะไปยามจิบอยู่นาตัวนั้น เดี๋ยวเฮาจะเลาะเบิ่งซ่อนก่อนทุกคน เลาะยามเบิ่งซ่อนก่อน ถ้าน้องหมาบ่กัดมาเถอะ หมากัดเบิดซ่อนกะ แบบปลาซิวเฮานำเล็กนำน้อยนะ เฮายามบ่ทันนะ มันกัด เขียดนาเยอะ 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 ตุ้ม หลายอยู่เขียดนาแล้วมันลัก บ่ฮู้จับ ฮอดจิบแล้วก็ยามจิบ หมานปลาค้อตัวหนึ่งทุกคน แล้วก็ปลาซิวบ่หลายปานเลย ตัวเฮายามอยู่เฮือนน่ะหลายกว่านี้ปลาซิวน่ะ ขนาดปลาค้อก็เยอะตัวใด เห็นแสงโคมพ่อน้อยมาแล้วเอิ้นเฮอพ่อน้อยเอาบ่อนเสื้อมา ว่าคองเฮาก็ไว้เสื้ออันเขต ปลาพัดมันขี้เยอะขี้ยกแล้วเอาเทาะหญ้า เทาะเฮาคองอะ ปลาซิวก็ยังเต้นตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บอยู่ ข้าวนาเฮา พอเฮ็ดข้าวโคข้าวหากแล้วได้ทุกคนเอ้ย ก้มหนักแล้ว จักมื้อมันแดดเฮาจังออกมาเอาเฮ็ดข้าวโค ข้าวโคข้าวเม่านั่นละ พ่อน้อยมาละ กะปูถืกหลายกว่าปลาอีก ปูหั่นน่ะสะลุสะลานอยู่ มันห้าวกินปลา ฝนตกแล้วก็คือว่าเอาอูดอะดิ คือฟดเลย เป็นความเฮาย่างบ่ได้หยุดบ่จักเนาะ ย่างมานี่ขาหึงแล้วทุกคน ย่างการเลาะมาแต่เดินอยู่เฮือนอยู่เดินกับเจ้าเลาะเลาะออกมาฮอดนาเฮา เขียดก็ได้ฮอดได้สองปีงสามปีงแล้วจ้ะวะ แบตเบิดแล้วทุกคน มืด ใต้แฟลชบ่ได้ แบตเตอรี่ต่ำแล้ว
เธอเจ๊เธอยามบ่
มาจะเลาะไปยามซ่อนมาเบิ่งจิบก่อน น้ำสิบ่ได้แห้งนะ น้ำพอคะแนนมันแห้งเลยเนาะ มันแดดหลายมื้อแล้วมันแห้งแล้วก็หาฝนตกมามื้อนี้ ตกแห้งเลย เสื้อแยงนี่กะปูก็เอา แรกก็มาปลาซิวสองโต บ่ได้ถ่ายซ้ำนี่ พ่อน้อยหมานปลาค่อนะ บีบยิงเอา เฮาได้น้อยก็นี่เยอะก็เฮาได้ ยิงเฮายังได้ปลาค่อตัวหนึ่งต้นมา เฮาเห็นปลากันนี่ คือพ่อน้อยยิง เดี๋ยวมาซ่อนก่อน โอ้ มันแต่กะปูอยู่ แต่ซ่าๆ อยู่กะปูนะ นี่บ่ปลานะ กะปูนะ มันปลาเข็งน้ำกินนี่นะ ปลาเข็งสองตัว กะปูก็เยอะอยู่นะ กะปูนะ พ่อน้อยว่าปลาดุก
มึงเอาไกลๆ เนี่ย มึงเอา ปลาดุกไปเยอะ
โอ้ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
นี่คือ
เออ กะปู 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 ปลาดุก มาเถงแล้วทุกคน ป้อ หมานเจ็บจืดเนาะ อันนี้นะแหยงอยู่หน้าพุ้นทุกคน หน้าบ่อนเฮาไปเลี้ยงควายพุ้น
คอนี่จ้ะ
แหยงอยู่หน้าหนองเห็ด โอ้ย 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 ไปละ เออ หน้าอยู่โคกนี่ก็ อันนี้นะพ่อน้อยก้านเอา ก้านตอนอันฝนกำลังตกหั่นละ ยิงเอานะ ไปยิงเอา นี่นะท่อปลาจิ๊บเดี๋ยวว่าพอ โอ้ พี่ทุกคน ปลาดุกปลาค่อเนาะ ได้หลายเติบได้นะ เคิ่งถุงยางปลาหนึ่ง เดี๋ยวหาจะเมือบ้านเพิ่นแบบนี้นะ เอาปลาเมือขัง อู้ ปลาค่อเยอะก็ได้ ถ้วยจิ๊บบ่ค่อเยอะกะ เลยอีพ่อยิงเอา เออ ปลาค่อเยอะลงจิ๊บละ ทุกคน บ่ฮุงไปเลย เพราะว่าแบตหมด เดี๋ยวมื้อเฮือนน้อยจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เมือบ้านเพิ่นละบัดนี้ ตอนนี้เขามาเฮือนแล้วพี่น้อง ย่างมาเฮือนจะฟด นี่จะมาเทาะปลาเอาวันนี้
ลุกจุดเลย
เออ ลองเบิ่ง ว้าว ปลาดุกคักเลย ปิ้งนี่แซ่บๆ เลยทุกคน เออ บ่กล้าจกปลาดุกบ่ ปลาดุกถ้าได้หางเอง ปลาค่อเยอะนะ พ่อน้อยเลอะปลาค่อ หรือสหายนี่ปลาค่อนะ หลายโตเติบเลย เฮาได้มาแล้วก็ขังไว้ทุกคนเอ้ย ขังไว้มื้อบ่มีแนวกิน ปลาดุก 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 ฮอบนี้แหละได้หลายนะ ได้เห็นพร้อมตัวหนึ่ง ฮอบนี้แหละได้ปลาดุกหลายนะพ่อเนาะ ตัวฮักก่อนนะบ่ได้หลายส่ำนี้เด้เนาะ
โอเค ฮักนี้ก่อน
สองตัว ตัวนี้ตุ๋ยแล้วทุกคน นี่นะ ตัวนี้เนี่ยยัง ตัวนี้เนี่ย นี่ ปลาค่อใหญ่ เฮ็ดส้มปลาค่อใหญ่ เฮามักกินได้ส้มปลานะ ไว้เชื่อ
เอามุมอัน
ตั๊กแตนก็ออกนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวสิให้ทุกคนเบิ่งเขียดเฮา นี่ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง เขียดนาประมาณ 2 ปิ้ง พ่อน้อยก็หักแงงปลายังบ่ทันแล้ว นี่ ปลาดุกทั้งหมด ตัวนี้หักแล้วล่ะ ยังอยู่ บัดนี้หล้าน้อยก็สิไปอาบน้ำนอนทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม เพื่อเป็นกำลังใจหล้าน้อยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย